Hello my friend.
โนโนโนเพื่อนเธอ
Hello.
เฮ้ยน่ารักนะจ้า
ตัวน้อย
น่ารักเนี่ย
ผมตอนนี้ก็มาเที่ยวที่แรกกันที่ถ้ำพระยานครนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เราจะไม่นั่งเรือไปนะผม เดินไปเป็นระยะทาง2 กิโล โอเค ไปลุยกันเลย นี่ครับหลังจากผ่าน งานเดินขึ้นมาประมาณ50 ขั้น รู้สึกหอบแล้วครับผม <laughs> อยากต้องเดินไปอีกไกล
อยากถ่ายรูป
เราจะต้องเดินเป็นระยะทางอีก2 กิโลนะครับผม ผ่านเขา2 ลูก
เดินบนนี้ได้ไหม
ไม่เท่าไหร่ครับผม เพราะว่าผมเป็นคนสุขภาพดี
เธอ หอบละเธอ
ดูนี่ครับผม ข้างหลังเรา นี่ วิวดีครับวิวดี เนี่ยตรงนี้แจมันถ่ายรูปได้นะ พอขึ้นมาสักพักปุ๊บนี่เราสามารถชมวิวทะเลได้เลยนะครับผม สวยงามครับ แต่ตอนนี้ผมหอบแล้ว ไม่รู้ผ่านมา กี่กิโลแล้ว เดี๋ยวเราจะเดิน กันไปต่อข้างหน้านะครับผม เจอทางลง ชันมากเลยครับผม คาดว่า ขากลับถ้าเป็นไปได้ผมจะนั่งเรือกลับ <laughs> เดี๋ยวจะมาดูอีกทีว่าเขามีเรือให้กลับป่ะ เพราะว่า ขี้เกียจขึ้นอีกหนึ่งรอบ เพราะมันลงเยอะมากเลย ถ้าผมผ่านเขาแรกมานี่ถือว่า สุขภาพยังแข็งแรง <laughs> มีป้ายด้วยเว้ย ถ่ายกับป้ายผ่านมาแค่ลูกเดียว ก็มีการชมเชยกันนะผมว่าสุขภาพของท่านยังแข็งแรงดีอยู่ บอกตอนนี้หอบแดกมากเหงื่อแตกซกเลยดูหน้าจะชัด ดูหน้าชัดๆอีกทีเดียว โอเค ลุยต่อ ทางขึ้นถ้ำแล้วนะครับผมเป็นระยะทางอีก430 เมตร ก็อีกนิดเดียวครับผมรับรองไหวแน่นอน โอ้โห ครับ
คือ สีหน้าของคนเก่งนะคะ สบาย
ไม่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนสุขภาพดี
ไม่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนสุขภาพดี
ถามฝรั่ง อีกไกลไหม ฝรั่งบอก อีกสัก25 นาที
อืม
จะบอกว่าขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว ดีมากโอ้ยยุงกัด แต่ผม ขอพักอีกแป๊บหนึ่งก่อน
Are you okay?
มีเถาวัลย์ไหมแถวนี้ <laughs> หิวน้ำมาก ในที่สุดครับผม ผมก็ทำได้ เป็นเวลาการเดินทางยาวนานแสนนานข้ามช่วงคืน เราก็มาถึง ตำหนักถ้ำพระยานครนะครับผม ซึ่งลงมาปุ๊บ คุ้มค่าแก่การรอคอยและเหนื่อย อากาศมันไม่ร้อนหรอก มีแต่ใจเราเนี่ยแหละที่มันร้อน ไม่ใช่ใจร้อน เหนื่อย โอ้ แล้วเดี๋ยวผมก็ ขอพักผ่อนอยู่ข้างล่างนี้ อีกสักพักแป๊บนานเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อย เดินทางไปที่อื่นต่อขอ ดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในนี้ อีกแสนยาวนานประมาณสัก 20-30 นาที นี้ผมแบกเกลียด ได้เจอกับแหล่งน้ำแล้ว ขอล้างหน้าแต่ไม่ขอกิน โอเคครับผมรู้สึกสดชื่นมากเลย ตอนนี้แบเกียวจะขอ เดินทางต่อ
ไปล้างใหม่
เราเจอต้น ซุ้มรอดคู่นะครับผมเราต้องรอดกันเป็นคู่ๆ
ห้ามเห็นจำ รอบข้างโน้น
จำบอกว่าห้ามเห็นจำครับผม
ห้ามเห็น
เห็นผมคนเดียวนะครับตอนนี้
เห็น ไม่ได้
หลังจากที่เดินเล่นชมทัศนียภาพภายในมาสักพักหนึ่งนะผม สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากทำเลยก็คือ กลับบ้าน <laughs> ไม่อยากเดินขึ้นเขากลับเลย เหนื่อย
ยูต้องอดทนยูเป็นผู้ชาย
ผมเป็นลูกผู้ชายต้องมีใจอดทน
เธอจะให้เธอต้องดูแลเราสิ
ผมต้องดูแลจำ
แต่ตอนนี้จำดูแลมาโอเค
ใช่ <laughs> โอเค คราวนี้ครับ ไม่เห็นหรอกเขาบังหมด ทีนี้ครับ เป็นทีของผมบ้างละ ทางลง <laughs> สบายค่ะแหละสบายผมแหละทางลง เขายังชั่วครับผมทางลง ทางขึ้นผมแม่งไม่ไหวจริงว่ะ เดี๋ยวกลับไปรอบนี้เดี๋ยวต้อง คิดใหม่ทำใหม่ครับผม เป็นนโยบายเลย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะผมไม่งั้นทริปต่อไป ที่มันหนักขึ้นกว่านี้ ไม่ไหวแน่ครับผมเช่นพวก เขาคิชกูฏอะไรอย่างนี้ ขึ้นไม่ไหวแน่แล้วครับผม พวกเราก็ทำสำเร็จ ขึ้นและลง ด้วยตนเอง แต่ขากลับขอลงเรือ ก็เดี๋ยว เราจะไปหาอะไรกินแล้วก็ไป ที่อื่นต่อไปเดี๋ยวจะเป็นที่ไหน ติดตามดูกันได้ใน
เที่ยวไทย
The Future นะครับผมเคยเที่ยวไทย